สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีกดออโต้เกมขวานโอมเพี้ยงนะครับผม ให้กดไปที่ออโต้ตรงนี้นะครับ นะครับผมแล้วก็จะเข้ามาที่โหมดออโต้นะครับผม ระดับอุปกรณ์นะครับผมให้เลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้ชั้นไหนนะครับผมอันนี้ผมจะเป็น ชั้นเซียนนะครับผมกด มันจะ drop ของเป็นชั้นเซียนนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวก critical นะครับผมพวกนี้นะครับอันนี้ผมไม่ต้องติ๊กนะครับผม แล้วก็ หยุดเมื่อบัตรท้าทายเต็มอันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับผม นะครับ หรือว่าใครจะตั้งค่าแบบผมก็ได้ผมแล้วก็กดเริ่มตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะกดออโต้ให้เรานะครับผม พอมัน drop ของ สีส้มนะครับผม แล้วมันจะหยุดเองนะครับเห็นไหมครับ พอของสีส้มนะครับผม drop ออกมานะครับมันจะให้เรากดแยกหรือเปลี่ยนนะครับผม ก็กดเปลี่ยนไปเลยครับผมนี่ครับแล้วมันก็ ออโต้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ